สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนธันวาคม 2567 นะคะ ลัคนาราศีอ่านแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือจะแบบดูแบบตะวันตกได้เลย ถ้าเกิดมันตรงกับตัวเรานะคะ คลิปนี้พิมพ์จะอ่านแบบโดยรวมไม่ได้แบ่งแยกสถานะนะ ขอให้ทุกคนทำใจให้สบายๆนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้า เจ้าชะตาของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนาย ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิต ให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ เราจะมาดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ส่งท้ายปี ของลัคนาราศีเมษเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คุณเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ เด็ดขาดแล้วก็ชัดเจนในตัวเองนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีเรื่องราวบางอย่างให้คุณตัดสินใจ คุณกำลังเข้าสู่ การตัดสินใจบางอย่างเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ มีโอกาสในเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ หลายๆคนตอนนี้ มีการเดินทางนะคะ การเดินทาง การไม่หยุดอยู่กับที่ บางสิ่งบางอย่างในความรักของในเดือนนี้นะคะ พิมพ์รู้สึกว่า คุณน่าจะมีการตัดสินใจเรื่องราวความรักความสัมพันธ์บางอย่าง บางทีคุณตัดจบ มันเหมือนคุณอดทนมา จนถึงเวลาที่คุณจะ ตัดสินใจด้วยตัวเองอย่างแน่วแน่นะคะ ว่าจะไปต่อหรือว่าคุณจะพอ คุณจะหยุดหรือคุณจะยังไงต่อ แต่ทีเนี้ย Judgment มันขึ้นมา มันเป็นในเรื่อง เหมือนคุณ อยู่ในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งนานๆ แล้ว เส้นทางชีวิตเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมด มันเป็น กระบวนการความคิดที่คุณคิดมาแล้วทั้งหมดที่แบบ พอถึงวันเนี้ย จนถึงวันเนี้ย มันเป็นอะไรที่คุณตัดสินใจได้ว่า คุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนอย่างเช่นว่าถ้าคุณต้องการที่จะพิจารณาใครบางคนอยู่ณตอนนี้นะคะ มันก็เหมือนถึงเวลาที่คุณได้คำตอบนั้นแล้ว ประมาณนี้ ไม่งงกันนะคะ มีในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร คุณเป็นคนที่เดินทางบ่อยด้วยนะคะ เป็นคน ทำงานเก่งหรือว่าทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ ทำงานเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต โลกโซเชียล งานที่มีการติดต่อสื่อสารได้ด้วยนะคะ มันมีเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่ คุณ น่าจะดีลอยู่กับคนที่ มีอีโก้ในตัวเองสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือตัวเขา ถ้าไพ่ไม่ได้สลับกัน มันเป็นอะไรที่ มันจบกันอะมันถึงเวลาที่จะต้องตัดจบกันไปอะค่ะ ด้วย อารมณ์ที่ฟาดฟันกันอย่างต่อเนื่องเสมอมานะคะ มีคนรู้สึก ถูกทอดทิ้ง แล้วก็ ผิดหวังในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เหนื่อยหน่ายนะคะ กับปัญหาเรื่องราวที่ต้องพบเจอมา คุณณตอนนี้น่าจะหันมาอยู่กับตัวเองแล้วนะคะ ตัดสินใจอยู่กับตัวเองหรือหันหลังให้กับเรื่องราวความสัมพันธ์ที่คุณเคยผิดหวัง เจ็บปวดเสียใจมาก่อน คุณผ่านในเรื่องราวที่มันต้องฟาดฟันกันมา เป็นเรื่องราวที่ มีการแข่งแย่ง ประมาณนี้นะคะ มีการแข่งแย่ง ผ่านเรื่องราวที่ เรียกว่า คุณจบมาแล้ว ถ้ายังไม่จบก็คิดว่าอยู่ในสถานการณ์ที่น่าจะคุณตัดสินใจตัดจบแน่ๆ เพราะว่ารอบนี้คุณดูเหมือนคุณชัดเจนมากๆ คุณอาจจะต้องยื่นคำขาดนะคะ กับใครบางคนที่ มันส่งผลต่อความรู้สึกคุณเสมอมา เป็นความรู้สึกที่มัน มีแต่ความเครียด มีแต่ความไม่สบายใจ หรือคุณถูก บีบบังคับในทางการกระทำของเขา ให้คุณต้องเดินออกมา และให้คุณต้องปล่อยวางไป บางทีคุณต่อสู้อย่างสุดฤทธิ์สุดเดชของคุณแล้วแหละ แต่ว่า มันไม่ได้ดีขึ้น หรือมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังไว้ มันเลยทำให้เรารู้สึกเราเหนื่อยมากๆแล้ว ก็เลยหันมาอยู่กับตัวเอง นะคะ อยู่กับตัวเองเป็นส่วนใหญ่ คุณหวัง ถ้าจะมีความรักอีกครั้ง ขอเป็นความรักที่มันไม่เจ็บปวด ไม่ถูกทอดทิ้ง ขอเป็นความรักที่ เขาเห็นคุณค่าและใส่ใจในตัวเรา คุณอยากได้คนรักที่เข้ามาเติมเต็มในตัวคุณ ในรูปแบบที่คุณจะไม่รู้สึกขาดหาย ไม่ต้องถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ไม่ต้องเป็นผู้ถูกลืม ถ้าเป็นไปได้คุณอยากแต่งงาน คืออยากลงหลักปักฐาน อยากลงเอยเลยนะคะ ไม่ได้อยากได้ความรักที่เป็นความสัมพันธ์แบบรักๆเลิกๆรักๆเลิกๆ อารมณ์ของคนที่เหนื่อยมากแล้วกับเรื่องราวความรัก แบบเหนื่อยมากจริงๆ มันมีเรื่องราวที่คุณกำลังตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็เพราะคุณเป็นคนที่ชัดเจนอะเนาะ ตรงไปตรงมา แต่ก็อดทนแล้วแหละ อดทนถึงที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ณวันนี้ความอดทนมันน่าจะหมดลงไป เรื่องราวที่พิมพ์มองเห็นเนี่ย เพราะคุณมีปัญหากันในเรื่องของ เขาน่าจะไปดึงเอาแบบ คนอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นะคะ ตัวคุณเองต้องการที่จะสะสางแก้ไขทุกอย่างให้มันจบสิ้นลง ถ้าตัวเขาจบกับตรงนั้นไม่ได้ คุณน่าจะเป็นคนจบจากเขามาเอง แล้วก็เคลียร์เรื่องราวบางอย่าง และทีเนี้ยพวกคุณอาจจบกันมาแล้วในบางคน แต่มันยังมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่พวกคุณยังต้องเคลียร์ ยังจะต้องสะสางอยู่ คือน่าจะเป็นในเรื่องของเอกสาร เรื่องธุรกิจ เรื่องอะไรก็ได้ บางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นจะต้องพบเจอกัน หรือจำเป็นต้องติดต่อหรือพูดคุยกันอยู่ แต่ในตัวของคุณเองอะ มันมีความเจ็บปวดอะค่ะ มันมีกำแพง เรียกว่า ให้กลับไปไว้ใจเขา หรือให้กลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ คุณเป็นอะไรที่น่าจะหันหลังเลยแล้วอะค่ะ ก่อนหน้านี้คุณถูกทิ้งไว้แบบไม่ได้ใยดีนะ มันทำให้คุณจะต้องแบบ ลุกขึ้นมาจัดการนะคะ ลุกขึ้นมาเข้มแข็ง ลุกขึ้นมาเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แล้วก็ จบปัญหานี้ซะนะคะ จบปัญหานี้ไปเลย เพื่อที่จะไม่ต้องแบบมียืดเยื้อคาราคาซัง แต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละที่คุณจำเป็นเนี่ยจะต้องติดต่อสื่อสารกับเขาอยู่ มีเรื่องบางอย่างที่คุณยังจะต้องเคลียร์ ให้จบกับคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ ถ้าเป็นคนที่แต่งงานกันมาแล้ว มันจะมีในเรื่องของเอกสารการหย่าร้างอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เข้ามา หรือสัญญาบางอย่างที่พวกคุณทำกันมานะคะ ต้องเคลียร์นะ เพื่อที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกนะคะ ลองมาดู ในฝั่งของฝ่ายตรงข้ามนะคะ เกิดสถานการณ์อะไรขึ้นกับเขา หรือเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณ ตัวเขาตอนนี้สับสน นะคะ และกังวล คุณถูกปิดกั้นจากเขาด้วยหรือเปล่า แบบว่า ปิดกั้นในอารมณ์ความรู้สึกด้วย ปิดกั้นในทางโซเชียลด้วย ไม่ให้คุณมองเห็นเขา หรือว่าไม่เปิดเผย ทุกอย่างให้คุณรู้ เขาคนนี้ มันพิมเห็นมันมีความรู้สึก ไปเริ่มต้นอะไรใหม่กับใครใหม่ๆด้วยนะคะ มีการเริ่มต้นกับคนใหม่ๆ หรือว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ มีใครใหม่เข้ามาในชีวิตของเขา แต่มันมีความรู้สึกว่า เขายังแบบ เสียดาย เรียกว่าเขาเสียดายคุณ ตัวเขารู้สึกแบบ เสียใจกับการกระทำของตัวเองนะคะ เป็นอะไรที่ เหมือนความผิดที่ทำไป ทำผิดไปแล้วมันยากที่จะกลับมาแก้ไข ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ เมื่อถึงเวลาตัดคุณตัดเลยอะค่ะ คุณฟาด คุณเป็นคนที่หักยอมหักไม่ยอมงอด้วย แล้วตัวเขามันมีอารมณ์ที่ได้แต่เสียดาย เสียใจความสัมพันธ์ คุณอาจจะเคยเป็นครอบครัวเดียวกันมาแล้วนะคะ เหมือนอยากกลับมา พิมคิดว่าคนสองคนน่ะ มันมีปัญหาในเรื่องของ ที่แบบไม่รู้จักพอ แบบ ปัญหามันต่อเนื่องก็ได้ คือมันยาวนาน มันเป็นแล้วมันเป็นอีก มันแก้ไขยาก มันเผลอไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วกับการแก้ไขปัญหา เหนื่อยแล้วกับการที่ต้องเผชิญปัญหาเรื่องราวแบบนี้นะคะ แล้วก็ พิมจะบอกว่า ตัวเขาอะ ยังไม่อยากปล่อยคุณนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะเคยกระทำผิด หรือว่า ไม่ว่าคุณหรือเขานะคะ ที่ทำร้ายกันในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนที่เคยแบบกระทำผิดนะคะ มันมีความรู้สึกผิดอยู่ตรงนั้น มันมีความเสียดาย มีความแบบเครียดที่แก้ไขปัญหาไม่ได้ แล้วก็ ในตอนแรกคือแบบไม่รู้จะแบบเลือกใครเลือกไม่ถูก แต่พอเสียฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปมันมีความรู้สึกใจหาย เสียดาย แล้วแบบเรื่องมันน่าจะบานปลายนะคะ เขาอยากจะแก้ไขไพ่ออกมาเหมือนกันนะคะ ซ้ำๆเลย ทีนี้ในฝั่งของเขาพิมเห็นว่า ยังมีความหวังกับคุณ นะคะ ยังมีความหวังกับคุณ อยากขอโอกาส อยากเริ่มต้นใหม่ อยากแก้ไข อยากเปลี่ยนแปลง เขาอยากทำกลับมาทำให้มันดี คนที่เคยมีปัญหากับคุณไป คนที่ทะเลาะ คนที่ เคยมีปัญหากันไปนะคะ ไม่ว่าจะ รุนแรงแค่ไหน แต่พิมพ์เห็นความเจ็บปวดขึ้นมาทั้งสองฝ่ายเมื่อห่างกัน เมื่อการตัดสินใจนั้นมันทำให้พวกคุณ อยู่ในสภาวะที่ เจ็บปวดกันมาเยอะ แล้วก็ จบกันไปในครั้งหนึ่งที่เหมือนตายจากกันเลยก็ได้ มันเป็นอะไรที่ตัวเขาอยากกลับมา แล้วก็ ยังมีความหวัง อยากจะให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป หรือเขาตั้งใจอยากจะเปลี่ยนแปลง ใหม่แบบเริ่มใหม่ คือก่อร่างสร้างมันขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อยากจะ เรียกว่า อยากจะเป็นฝ่ายที่เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยสูญเสียไปนะคะ ในครั้งนั้นประมาณนี้ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ไพ่ Oracle บอกว่า ช่วงเนี้ย คือเขาให้ดูแลตัวเอง แล้วก็ให้คุณอยู่ใน ศีลธรรม ให้ทำบุญ แต่ถ้าไพ่นี้เป็นของเขาก็คือ อยากจะแนะนำ ว่าตอนนี้เขาเครียดมาก เขาอยากกลับมาหาคุณมากๆ เป็นอะไรที่กินไม่ได้นอนไม่หลับ รู้สึก ผิดมากมายอะค่ะ รู้สึกผิดมากจริงๆ บุคลิกของเขาดูเป็นคนเจ้าชู้ ถ้าไม่เจ้าชู้ก็เป็นคนแบบ พูดจาหวานเสน่ห์ ปากหวาน คารมคมคาย มีเสน่ห์ในตัวเอง หลายคนอยากรู้จัก เป็นคนชอบสังสรรค์ปาร์ตี้ ชอบดื่มชอบดริงก์ได้ด้วยในบางคนนะคะ ตัวเขาเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงที่ โดนผลของการกระทำ ก่อนหน้าที่เขาจากคุณไปจบกับคุณไปอาจจะไม่ยังไม่เป็นอะไร ยังไม่เป็นอะไรมาก แต่ตอนนี้ที่พิมพ์เห็นคือ เขาค่อนข้างไม่โอเคนะคะ นอนไม่ได้กินไม่ได้เลย น่าจะโดนผลของการกระทำแล้วเขาจะหลุดพ้นได้ถ้าเขาตั้งตนให้อยู่ในศีลธรรม แล้วก็ต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะคะ แนะนำให้เข้าวัดทำบุญ เขา เหมือนจะรู้สึกผิดจริงๆนะคะ แต่ว่า มาเดี๋ยวพิมพ์ดูให้ก็ได้ว่า คุณทั้งสองคนเนี่ย ถ้าเกิดว่า กลับมาแล้วจะเป็นยังไงต่อ เพราะว่าตัวเขาคืออยากกลับมามากเลย แล้วก็รู้สึกผิดมากๆ แล้วมันเหมือนคุณไม่ให้อภัย เพราะว่าตัวคุณอะพิมพ์เห็นว่าชัดเจนมากๆเลย คือว่า ตัดแล้วตัดอะค่ะ เพราะว่าคุณน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันถูกบั่นทอนมากจนใจคุณมันมีกำแพง มันต่อต้านเขา มันมีความรักแต่มัน มีความกลัวด้วย เอาเป็นว่าเรื่องราวนี้ ถ้าคุณอยากจะลองให้โอกาสเขา ก็ทำได้ แต่ว่าคุณต้องปล่อยวางเรื่องราวในอดีตทั้งหมดเลยให้ได้ คือมันเรื่องที่คุณพบเจอมาเรื่องที่เขาเคยกระทำกับคุณนะคะ มันเป็นอะไรที่คุณสามารถที่จะเอามันขึ้นมาเป็นประเด็นและเป็นปัญหาได้ทุกครา คือ คุณมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งกันได้ตลอด แล้วก็จะเป็นอย่างนี้แบบรักๆเลิกๆแบบนี้ได้ตลอด ถ้าเกิดว่าคุณยัง ไม่ทิ้ง เอาเรียกว่า ยังจมอยู่กับความรู้สึกเดิมๆพิมพ์เข้าใจว่ามันเป็นความทรงจำที่ไม่ดี แล้วมันก็เป็นแผลที่เป็นแผลเป็นนะคะ ที่มันไม่มีวันหาย แล้ว คือมันพร้อมที่จะแบบไปโดนอะไรข่วนนิดหน่อยอ่ะ มันก็พร้อมที่จะกลับมาเป็นแผลสดได้เหมือนเดิม ซึ่ง ถ้าไม่เข้าใจที่พิมพ์เปรียบเทียบประมาณนี้พิมพ์ก็จะบอกง่ายๆประมาณว่า ถ้าคุณคบกันไปเรื่อยๆวันหนึ่งที่คุณมีปัญหากัน คุณอาจจะรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเรื่องความผิดขุดเอาความผิด ของอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมา เพื่อที่จะเอาชนะเพื่อการประชดประชันเพื่อความสะใจของตัวเองแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเพราะน้อยใจหรือว่า อะไรก็ตามแต่แต่คุณต้องการที่จะแบบเอามาพูดเพื่อตอกย้ำเขาให้เขาแบบ รู้สึกผิดกับคุณเพื่อที่จะคุณจะได้ชนะ พิมจะบอกว่าแบบนั้นมันไม่มีประโยชน์คือคุณกลับมาหากันนะคุณกลับมาได้แล้วก็ เขาก็คือรู้สึกผิดจริงนะตอนนี้แล้วก็มันมีโอกาสที่เขา คือจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณได้ แต่คุณอะ ต้องให้อภัยตัวเองและตัวเขาอะให้ได้นะคะออกจากความรู้สึกที่คุณ เคยพบเจอให้ได้ ไพ่เขาบอกชัดเจนเลยว่า ถ้าจะกลับมาให้คุณอยู่ในแบบพาชวนกันไปทำบุญแล้วก็ชวนกันไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆร่วมกันโดยที่แบบเราจะไม่จมปลักอยู่กับอดีตในเมื่อเราเลือกที่จะมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง เสียดายคำว่าครอบครัวเสียดายความผูกพันต่างๆแล้วถ้าเราต้องการที่จะเก็บมันไว้เราจะต้องลบล้าง ความทรงจำอันเลวร้ายทิ้งออกไปนะคะลบล้าง ความผิดทั้งของตัวเราทั้งของตัวเขาคือลืมไปเลยเหมือนคุณได้ชีวิตใหม่เหมือนคุณได้เริ่มต้นใหม่ให้มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มันเป็นเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ นะ ถ้าคุณทำได้คุณจะได้ครองคู่กับเขาเขาจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ นะคะนี่คือสิ่งที่พิมพ์จะบอกแต่ถ้าคุณทำไม่ได้มันยังมีอารมณ์ที่ คุณไม่มีสติกับตัวเองมากพอ เมื่อไหร่ที่ทะเลาะกันเราก็ยังไปโยงเอาเรื่องเก่าๆขึ้นมาพูดมาคุย มันจะเป็นอะไรที่รักๆเลิกๆแล้ว ถึงจะเป็นคู่กันอะแต่มันจะเป็นคู่ที่ เหมือนมีวิบากกรรม มันจะไม่เป็นคู่ที่ส่งเสริมกัน มันจะไม่เป็นคู่บุญคู่บารมี ซึ่งไพ่เขาแนะนำว่าพวกคุณอยู่ด้วยกันได้ เป็นคู่บุญคู่บารมีช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันได้ ต้องเป็นคนที่มีศีลเสมอกัน แล้วก็ ให้อภัยนะคะ ให้อภัยซึ่งกันและกัน ชวนกันทำในสิ่งที่ดีๆ เรื่องที่ดีๆ นะคะ คุณจะเป็นคู่บุญคู่บารมีกันได้ นะ ประมาณนี้ที่ไพ่เขาแนะนำนะคะ ในบทสรุปที่พิมพ์เปิดเพิ่มเติมให้ เรื่องทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นอะไรที่ คำว่าเนื้อคู่มักจะมีบททดสอบเสมอ และจะเป็นบททดสอบที่ ผ่านได้ยาก นะคะ กับหลายๆคนที่ได้พบเจอ แต่นับว่ายังโชคดีแค่ไหน ที่เรายังมีคู่เป็นของตัวเองในชาตินี้นะคะ มีเนื้อคู่เป็นของตัวเองในชาตินี้ เหมือนแบบ คุณจะต้อง เรียกว่าอะไรอะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ในชุดแรกอะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ไพ่ตัวตนของคุณก็เป็นอะไรที่แบบเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมา เป็นคนไม่ยอมคนอยู่แล้ว มีศักดิ์ศรีของตัวเองสูง มีอีโก้ในตัวเองอยู่แล้ว ไม่ค่อยยอมใคร อารมณ์แบบหึงหวงก็แรง ถ้าทะเลาะเบาะแว้งก็มีปากเสียงก็รุนแรง นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ไพ่ของคุณก็เป็นคนที่ลุกแบบ เจ้าเสน่ห์ หวานเสน่ห์ ไม่หยุด ไม่จบไม่สิ้น เจอคนถูกใจไปเรื่อยๆ เจอคนนี้ก็ชอบ เจอคนนี้ก็ชอบ ต่อให้จะจริงใจหรือไม่จริงใจแต่ ชอบแอบมอง ชอบเหลือบมอง ก็คือเหมือนพวกคุณจะต้องไปล้างพลังงานตัวเอง ไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง เพื่อที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง แต่การกลับมาอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณจะต้องผ่านบททดสอบตรงนี้ไปให้ได้ ถ้ามันลืมอดีตไม่ได้ มันก็ กลับมาก็เหมือนเดิมอะค่ะ เดี๋ยวก็ เป็นอะไรที่เดี๋ยวไปไปมามาไปไปมามาแล้วเมื่อไหร่ชีวิตจะได้ลงเอยมีความสุขกัน เป็นช่วงเวลาที่ คุณต้องได้เจอกับการเปลี่ยนแปลง คุณต้องได้ตื่นรู้ในตัวเอง คุณจะต้องได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง สิ่งที่คุณวาดฝันที่คุณหวังไว้ ถ้าคุณเคยเป็นคู่กัน แล้วมันเคยมีความฝันดีๆร่วมกัน มีการวางแผนชีวิตร่วมกันที่ดีอยู่แล้ว จะบอกว่าขอให้คุณ มันน่าจะมีแน่ๆแหละคำมั่นสัญญา การแบบคำพูดที่หนักแน่น คำพูดที่ดูเป็นความมั่นคงให้ซึ่งกันและกันมันมีแน่นะคะ แล้วอยากให้พวกคุณน่ะนึกถึง เรื่องราวดีๆ นึกถึงคำมั่นสัญญา ความมั่นคงที่เคยบอกกล่าว ต่อกัน แล้วก็ช่วยกันฝ่าฟัน มรสุมครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้ ต้องร่วมแรงร่วมใจนะคะ ต่อกันแบบ ต้องช่วยกันทั้งสองฝ่าย ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามอยู่คนเดียวมันก็ไม่สำเร็จนะคะ มันน่าจะเป็นช่วงเวลาของคุณแล้วนะ ที่คุณจะได้เจอ ที่คุณจะอยู่ในบททดสอบสุดท้ายนี้ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ นี่คือไพ่นางฟ้าที่เขาอยากจะบอกนะ ประมาณนี้นะคะ เรื่องราวความรักของความสัมพันธ์ของเพื่อนๆลัคนาราศีเมษประจำเดือนธันวาคม 2567 จบแล้วนะคะ พิมพ์ขอขอบคุณมากสำหรับการรับชมการกดติดตาม คอมเมนต์ แล้วก็การกดถูกใจนะคะสำหรับเพื่อนๆลัคนาราศีเมษขอให้ผ่านพ้นนะคะ ในเรื่องราวที่เป็นบททดสอบไปได้โดยเร็ว ขอให้ยืนหยัดสู้กับมันนะคะ ด้วยสติสัมปชัญญะที่คุณมี ขอให้คุณเข้มแข็งนะคะ ได้พบเจอรักแท้คู่แท้ของคุณอยู่เป็นคู่และเข้าอกเข้าใจกันนะคะ จนแก่จนเฒ่า เป็นที่พึ่งพิงที่ดีให้ซึ่งกันและกันนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาวสองเองก็เช่นกันนะคะ พิมพ์เองก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆลัคนาราศีนะคะ เช่นเดิม สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ